สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับคนบ้านนาคือเก่าครับ มื้อนี้อยู่ท่งนะครับ มาเบิ่งปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ พอดีว่ามันสูบน้ำแล้วมันไฟตก แล้วก็มันดับไปครับ น่าสิเป็นเรื่องของไฟหรือเป็นเรื่องของปั๊ม อันนี้เดี๋ยวแอดมินไปขอเช็คอีกจักหน่อยนะครับ อันดับแรกไปแต่งต้นไม้นิดนึงกันครับ เป็นต้น เขาเรียกว่าต้นสีเหลือง ต้นอิหยัง อ๋อ ลืมชื่อเพิ่นตัวละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องครับ ได้เวลาเบิ่งปั๊มจักหน่อยแล้ว เพราะสายแล้ว ช่วงนี้ไฟน่าสิบ่ตกปานใดแล้วนะครับพี่น้อง ประมาณ ช่วงนี้ก็สิประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมงหน่อยๆนะครับ ก็เป็นช่วงวันหยุด เดี๋ยวก็บ่แน่ครับ วันหยุดคนอยู่บ้านเนาะ อาจจะตกก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งเทิงเถียงนาแป๊บหนึ่งครับ เถียงนานี่บ่ได้มาอยู่โดนนะพี่น้อง ทันได้ทำความสะอาด เดี๋ยวมื้อนี้อาจสิมีปัดมีกวาดจักหน่อย อันนี้คือไฟมาพี่น้อง ตู้ไฟ เดี๋ยวไปเอามิเตอร์แป๊บหนึ่งครับ วัดไฟกันพี่น้องครับ ตรงนี้ไฟมา AC เนาะ 218 โวลต์ น้อยกว่ามื้อนี้ มื้อนั้น 224 นี่ 218 แสดงว่ามื้อนี้นี่มีคนใช้ไฟหลาย จั่งใดก็เขาเอิ้นว่า อันนี้เป็นเบรกเกอร์ปั๊มน้ำเนาะ ตัวที่สองนะครับ จั่งใดมื้อนี้ก็ไฟตกแน่นอนครับ หลักๆคือไฟตก ไฟตกนี่เกิดได้หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวไปวัดไฟทางพุ้นก่อนครับ พอดีจ่ายไฟไปแล้วเนาะ ไฟมันเข้ามาตู้นี้สองเส้น มันเอามาเข้าไลน์กับนิวตรอนนะพี่น้องครับ มันเดินเป็น VCT VCT เพราะว่าช่วงนั้นบ่มีสายครับ แอดมินบ่มีสายเลยครับ ก็เลยใส่สาย VCT นี่2เส้น เป็นสาย1 square มิลกับ 1.5 มันก็เลยน่าสิเกิดโหลดครับ เกิดโหลดในสายนะครับ อาจจะเกิดหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวจั่งใดอยากไปวัดปลายสายอยู่ วิธีการวัดโหลดมันก็ต้องลอยสายครับ แต่ว่าขอ test ปั๊มก่อน เดี๋ยวสิมาวัดปลายสายอีกเทื่อหนึ่ง ผ่านไปแป๊บเดียวพี่น้อง หญ้าเต็มเลยเห็นบ่ครับ มาหว่างอาทิตย์ที่แล้วเนาะ 2 อาทิตย์ที่แล้ว หญ้ายังบ่สูงปานนี้เด้ ตอนนี้หญ้าสูงคักแล้วนะครับ ไฟนี่มา ถ้าตามหลัก ตรงนี้นะครับ อ่ะ กระแสคือขึ้น ปิดก่อนพี่น้องครับ กระแสขึ้นตั้ง 10 แอมป์พู้นนะ ไฟ 220 พี่น้องนะครับ ออน กระแสกะตั้งไว้นะครับ เอา timer เพิ่นมาตั้งหลายโพดครับ timer ไว้ 2 หรือ 3 ประมาณนี้ครับ on on โอเค ตัวนี้บ่ overload ตัวนี้ล่ะก็บ่ overload เพราะมันทำงานอยู่เนาะนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเป็นไงครับ ไฟมีนะ ถ้าเอา manual เบิ่งก่อนครับ ถ้า manual ก็สิประมาณ 10 แอมป์ 10 แอมป์ คือ 10 แอมป์นี่ก็คือ ปกติปั๊มตัวนี้ก็ประมาณ 10 แอมป์เด้อพี่น้อง 10 แอมป์ถือว่าปกติอยู่นะครับ แต่ว่ามันบ่มีน้ำขึ้นมาเนาะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ บ่มีเสียงน้ำ บ่มีหยัง อ้าว เพิ่นปิดอันนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดก่อน ถ้าเข้า auto auto ก็ได้ 10 แอมป์นะครับ ไฟตกลงมาประมาณ 190 จริงๆ มันต้องปั๊มสูบน้ำขึ้นมาได้เลย เงียบกริบเลยพี่น้อง แต่ว่าเหมือนน้ำจะหยดอยู่นิดนึง นี่หยดอยู่น้อยๆ ครับพี่น้อง หยดติ๊งๆ นี่ก็คือบ่แม่นแหละ จริงๆ มันต้องสูบน้ำขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยว test อีกแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ไฟหน้าตู้นะครับ อยู่ที่ 220 โวลต์เนาะ ตอนนี้ไฟมาที่ 220 โวลต์ กระแสยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้สั่งปั๊มทำงานนะครับ เมื่อกี้มาแก้ไขไอ้ตัวนี้นะครับ ตัว WP เป็นตัว timer นะ ตัวนี้ปกติมันจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่ง เขาเรียกว่าฝั่ง sec นะครับ นี่ S sec ก็คือวินาที M ก็คือนาทีนะ เราสามารถตั้งทั้งนาทีแล้วก็วินาทีได้นะครับ ตัวนี้ตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าตั้งมาทางฝั่งนี้ก็จะเป็น วินาทีเนาะ6วินาทีถ้าตั้งมาฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นนาทีนะครับ นี่ถ้าเลื่อนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นนาที ถ้าเลื่อนอีกไปอีกฝั่งก็จะเป็นวินาทีเป็นวินาทีนะครับก็คือ6 sec เลื่อนมาแรงไปเดี๋ยวเขาจิ้มคืนก่อน นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวินาทีนะครับ ก็ได้6วินาทีก็คือคูณ6ก็ได้6วินะ ซึ่งมันก็ทำงานตรงตามนั้นอยู่เนี่ยสมมติ6วินะผมตั้งไว้กึ่งกลางก็คือ3วิ ถ้าเราสั่งทำงานที่3วิ มันก็จะทำงานที่3วิแต่ถ้าเราเลื่อนมาที่นาที นะครับตัวนี้ มันก็จะเป็นตัวนี้เป็น วินาทีนะครับตัวนี้ก็จะเป็น6ถูกไหมครับเพราะว่า ไม่ใช้ตัวคูณเนาะเป็น6แต่ถ้าใช้ตัวคูณ60มันก็จะเป็น60นะครับเดี๋ยวโอเคมาดูว่าถ้าเป็น M 1นาทีอยู่ตรงนี้นะครับ1นาที30วิ ขึ้นมานิดนึงก็จะได้ประมาณไม่กี่วินาทีเดี๋ยวเราลองดู เห็นไหม เปิดระดับเลยเพราะว่ามันตั้งเล็กเกินไปนะครับเอาผมตั้งไว้ประมาณ30วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย ก็จะได้ประมาณ30วินะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น เกือบ30อะแต่ผมสามารถลดลงได้นะเพราะว่ามันนานไปโอเค ถูกต้องแสดงว่าตัวนี้ต้องตั้งมาที่ เซกนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวจับน้ำแห้งนะครับว่า น้ำ จะแห้ง ซึ่งมันมีผลต่อปั๊มนะครับ เดี๋ยวนะขอเลื่อนนิดนึง ตามหลักแล้วมันต้องอยู่ฝั่ง วินาทีนะปรับแป๊บนึงครับ โอเควัดความต้านทานเนาะความต้านทานของไอ้ มอเตอร์ของซับเมอร์สนะครับได้อยู่ที่10นะครับขั้วมันก็อยู่ที่ประมาณ15โอห์มนะครับ15โอห์ม14โอห์ม นะครับ วัดเทียบกาว มันมี3เส้นเนาะ 4.8 โอห์มก็คือตัวนี้มันจะเป็นคอยนะครับเอามาสำหรับเลี้ยงระบบคอย นี่ผมตัดไฟตู้แล้วนะนี่ อันนี้11โอห์มนะครับก็ปกตินะครับอันนี้ไฟตู้ตัดแล้วครับในระบบตู้ไม่มีไฟแล้วทีนี้ก็จะวัด เขาเรียกว่า ตัวลายใช่ไหม ตัวไอ้สายที่ไป เทียบกับกาวก็ได้20 40 เมตรก็ถือว่าปกตินะครับมากกว่า5เมตรก็ใช้ได้ นะครับหรือประมาณ5เมตรก็ใช้ได้อันนี้40เมตรถือว่าผ่าน ไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องลงกาวรั่วเลยนะครับ ถ้าตามหลัก25เมตรตัวนี้ก็ผ่านนะ พูดได้ว่า ซับเมอร์สไม่ได้รั่วเอาไงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สั่งสตาร์ทได้นะครับก็คือเดี๋ยว on ให้ดูนะครับ ไฟที่มาเดี๋ยวตัวนี้ปรับก่อนมาที่โวลต์นะครับ ปรับมาที่โวลต์ ไฟ นะครับตอนนี้มันทำงานเพราะว่ามันเป็น auto เนาะผมตั้ง auto ไว้ ไฟตอนนี้ปรับแล้วที่โวลต์ตัวนี้ นะครับไฟที่มานะครับโวลต์ AC ก็218โวลต์นะครับ218โวลต์ ก็โอเคนะผมตั้งตัวนี้ไว้ที่under over volt 12% under volt 15% ตัวนี้ก็น่าจะ15% ก็เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ 3% นะครับเป็น T off T on นะครับ timer off timer on นะครับ timer off ที่3นะครับ3นาทีหรือ3วิ3วิถ้าเกิดกรณีเจอปัญหาเนาะ3วิ ก็คือเจอunder volt ก็1 2 3 ก็ on off นะครับ ตัวนี้15 15แล้วก็ประมาณสัก 15% 15% ของ220นะครับผมคิดแล้วก็คือ100ประมาณ187เนาะ187โวลต์เนี่ยได้นะครับเพราะว่าตอนที่เราทำงาน ตอนที่มันทำงานนะครับเรามาดูกันนะครับ ตอนที่ปั๊มทำงานนะครับไฟมันจะตกตอนนี้โวลต์ AC เนาะ ทำให้ผมเสียบไว้ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็คือไฟที่จะไปเลี้ยงปั๊มนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับโวลต์ AC ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือ179โวลต์นะครับ หรือ181ใช่ไหมครับมันก็โอเคแต่ว่าตัวที่ตัดตัวนี้คือตัวนี้ครับ ตัว เขาเรียกว่า timer ที่ใช้ควบคุมน้ำแห้งนะครับคือตัวนี้ นะครับ คือ under volt ไม่ทำงานแหละแต่ว่าตัวที่ทำงานคือตัวน้ำแห้ง น้ำแห้งทำงานเพราะว่า ปั๊ม มัน ไม่มีน้ำออกมาพอไม่มีน้ำออกมาไอ้ตัวแดง ตัวนี้ก็ จะเขาเรียกว่าเป็นตัวจับเนาะจับว่าหน้า contact มันไม่ต่อ หน้า contact ไม่ต่อมันก็จะมาทำให้ตัว time delay ตัวนี้ครับ สั่งงานให้ชุด control หยุดการทำงานนะครับก็คือที่6วินาทีที่ตั้งไว้นะครับอันนี้เร็วช้าขึ้นอยู่กับเราตั้งผมตั้งไว้ประมาณ6แล้วกันเพราะว่า พอดูแล้วนะครับ จากตัวนี้ปั๊ม 1.5 แรงนี่ครับ ตัวนี้จะมีบอกนะ 1.5 แรง 1.1 กิโลวัตต์ 10 แอมป์นะครับ เขียนไว้ชัดเจนเลยเนาะนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ดูจากสายก็น่าจะโอเคประมาณนั้นนะครับ แรงครึ่ง นะครับ แรงครึ่ง 1.5 แรง แรงครึ่ง อันนี้ 220 โวลต์มานะครับ แรงครึ่ง 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ถ้าเรา on นะครับ on ปุ๊บมันก็ขึ้นประมาณ 10 11 แอมป์ก็โอเคในภาวะปกติของปั๊ม แต่ว่ามันไม่มีน้ำออก นะครับ เอาง่ายว่าเหมือนปั๊มไม่ได้เสียนะครับ ผมใช้คำนี้เนาะ เหมือนปั๊มไม่ได้เสีย แต่ตัวที่เป็นปัญหาก็คือ ระบบน้ำขาด น้ำใต้ดินน่าจะไม่มีในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะรอวันไหนที่ฝนตกแล้วมา test อีกรอบหนึ่งเพราะว่า ไฟมันได้นะครับ ปั๊มทำงานแล้วมันไม่20 ครั้งก่อนมัน 20 ถ้าเราดูคลิปก่อนว่า 20 อันนี้ 10 ก็คือปกติ แต่ว่าเหมือนน้ำไม่มี หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ซับเมอร์สไม่หมุน ถูกไหมครับ ซับเมอร์สไม่หมุนแต่คอยล์ทำงานนี่กำลังจะมองตรงนี้นะ ก็คือซับเมอร์สติด แต่คอยล์มันทำงานนะครับ มันก็ได้ 10 แอมป์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ซับเมอร์สหมุนปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ มันดึงน้ำขึ้นมา มันอาจจะเป็น 20 แอมป์อันนี้ก็อีกเคสหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยๆดูว่าซับเมอร์สอาจจะไปแล้วก็ได้ในกรณีหนึ่งนะครับ โดยที่ ซับเมอร์ส ติดนะครับ ติดก็ ต้องเอาซับเมอร์สขึ้นมาดูถึงจะรู้ครับ เพราะว่าไม่สามารถทำได้ไม่สามารถลอง test ได้เนาะ <coughs> หรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือเอาไฟแหล่งจ่ายที่ไม่ตก มา test ก็จะได้สรุปได้ว่าซับเมอร์สน่าจะมีปัญหา ส่วนเรื่องน้ำมันก็บอกไม่ได้ มันต้องเอาซับเมอร์สสำรองมา test มาหย่อนถึงจะรู้นะครับ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีอีกต่อไปนะครับ พี่น้องครับ สรุปมื้อนี้แล้วกันว่าปั๊มน้ำ ยังบ่ได้ ผมมองว่าปั๊มอาจจะเดินตัวฟรีนะครับ ก็เอาเบรกเกอร์ลงไว้ก่อนเนาะเอาเบรกเกอร์ลงไว้ก่อน ปั๊มอาจสิเดินตัวฟรีเนื่องจากว่า ปั๊มอาจสิเสียเอง หรืออีกกรณีหนึ่งมันก็ คิดได้แค่สองกรณีเนาะก็คือ ไอ้ คือเนี่ย น้ำบ่มีอีหลีน้ำขาด มันสิพิสูจน์จั่งใดล่ะพี่น้องครับน้ำขาดกับปั๊มเสีย คันเอาเครื่อง มาลองเช็คปั๊มติมันก็ต้องเอาปั๊มขึ้นอยู่ดีพี่น้องครับ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ ตัดสินใจยาก โอเค เดี๋ยวจั่งไปวิเคราะห์เบิ่งครับว่าเผื่อมี ผู้ใดเฮ็ดอยู่ใน YouTube หรือมีช่างที่ชำนาญกับผมเนาะผมเองก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วอาจสิลืมๆไปแล้ว โอเคน้องเดี๋ยวมาเบิ่งหน่อไม้กันครับ ครับพี่น้อง มาส่องเบิ่งหน่อไม้หวานครับ หน่อไผ่หวาน ไผ่หวานเลยเด้พี่น้อง บ่แม่นแบบไผ่อันเลี้ยงหวานเด้ อันนี้คือไผ่หวานครับ กินดิบก็ได้ ลวกก็แซ่บพี่น้องครับ เอาไปแกง ไปอ่อมใส่หมูก็แซ่บพี่น้อง นั่นเห็นแล้วหนึ่งพี่น้องครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วอันหนึ่งครับ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ เห็นแล้วกอหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ครับ หนึ่งหน่อ สองหน่อ โอ้ นี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วสองหน่อ แทงขึ้นมาอยู่หั่น อีกหน่อนี่มันยาวไปแล้วนี่ ไปเป็นลำแล้ว อันนี้ก็ขึ้นไปเป็นลำแล้ว สามสี่หน่อนี่ มาบ่ทันเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็เบิ่งอีก มีอีกบ่พี่น้อง กอนี่บ่มีตัวละ อ้อ กอนี่ก็แทงขึ้นไปแล้วพุ้นน่ะ สอดขึ้นไปแล้ว สองหน่อมาบ่ทัน ใหญ่ก่อน นี่ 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 หนึ่ง สอง นี่ นี่ก็ นี่พี่น้องครับ ลำนี้แทงขึ้นไปแล้ว นี่ก็กำลังสิขึ้นนี่ โอเค มาบ่ทัน พี่น้อง เดี๋ยวอ้อมเบิ่ง อ้อมเบิ่งทางนี้ก่อน เก็บผักขาไปให้แม่บ้านก่อนนะ มีบ่เนาะ เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ก็ไปแล้วพี่น้องครับ ฮอยหักไปแล้ว เฮือนมีบ่ เฮือนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เห็นมื้อนี้ก็สิได้เต็มที่สองหน่อเท่านั้นล่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปลองหาเบิ่งกันครับ อันนี้ไผ่หวานนะพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาพ่อไป ต้ม ปอกกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเนาะนี่เอาบ่หลายครับ น่าสิได้ประมาณสัก โล2โลนี่นะครับแล้ว2คาบ เอาพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้แอดมินขออนุญาตเข้าบ้านก่อนนะครับพี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่า มันก็ สวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับถ้าเบิ่งปั๊มน้ำเดี๋ยวไปเช็คปั๊มน้ำต่อพี่น้องครับเพราะว่า คิดว่าสวยมันอาจสิไฟมันสิแรงมันสิสามารถปั๊มได้บ่ได้พี่น้องปั๊มน้ำอยู่พู้นครับ ปั๊มอยู่พู้นครับพี่น้องเดี๋ยวไปเช็คปั๊มน้ำต่อแป๊บนึงครับ